สวัสดีครับมื้อนี้ครับแกงผักขี้เหล็กครับใส่หยังค่อยสิแซ่บครับมื้อนี้ต้มไปเรียบร้อยแล้วเอามาใส่นี่เลยครับหนังวัวครับใส่ลงไปเลยแกงผักขี้เหล็กมื้อนี้ครั้งแรกนะครับนี่ครับผักขี้เหล็กอุ้ยน้ำอืดต้วยเลยบัดทีนี้ใส่หยังดีน้ำปลาร้าบ่ครับใส่ลงไปหน่อยหนึ่งครับน้ำปลาร้าใส่ลงไปแล้วผงนัวจักหน่อยทีนี้ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งแกงผักขี้เหล็กเด้อมื้อนี้ใส่หนังก่อนอ๋อตามนี้เลยเขาใส่ชะอมกันผมบ่จักแต่ว่าผมใส่ไปนะครับต้นหอมใบผักอีตู่ครั้งแรกนะครับบ่รู้หยังใส่ไปเลยเนี่ยแกงผักขี้เหล็กเทื่อแรกอื้อกลิ่นหอมโซยๆแท้ว่ะนี่แหละครับแกงผักขี้เหล็กสูตรโจนัท channel ก็สิมีตำพริกกับหอมแดงนะครับใส่ไปก่อนแล้วก็ตะไคร้ทิ้งไว้เดือดปุดๆจักหน่อยครับแล้วมาซิมกันซิมกันจักหน่อย ขาดอยู่น้อยนึงครับ ปลาร้าน้อยนึงพอ นี่แหละ แจ่มแล้วทีเนี้ย ไปหาซื้อใบยานางบ่มีเด้อมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ใส่ใบยานาง เสียมือจักหน่อยก่อน สุดเท่านั้นครับบัดทีนี้ ปิดแก๊สให้เฮาบัดทีนี้ มาครับ แกงผักขี้เหล็กสูตรโจนัท ใส่หนังวัว นะครับ แล้วก็ใส่ใบ ชะอม ผักขา ต้นหอม ส่ำนี้แหละครับ แซ่บๆง่ายๆกินกัน มาครับ เรียบร้อยครับ